สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ ฝนตกแล้วนะคะ แต่ทุกคนเนี่ยจะปลูกผักเนี่ยหน้าฝนจะปลูกแบบไหนนะคะ ต้องเตรียมดินอย่างไร เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาทุกคนไปดูวิธีการเตรียมดินปลูกผักหน้าฝนกันเลยค่ะ ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
และนี่คือแปลงปลูกผักนะคะ ที่เราเนี่ยปลูกผักมาแล้วนะคะ แล้วเราพักแปลงเอาไว้นะคะ วิธีการพักแปลงนะคะ ตากดินในช่วงหน้าฝนนะคะ เราจะต้องโกยดินของเราเนี่ยขึ้นให้เป็นภูเขาให้ได้สูงที่สุดนะคะ ในในตัวแปลงเนี่ยเราพยายามโกยดินแบบนี้นะคะ แล้วก็พักดินเอาไว้ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ในช่วงเวลาที่ฝนตกนะคะ ถ้าเราโกยดินไว้แบบนี้แล้วเนี่ย ฝนนะก็จะไม่ได้ทำให้ดินของเราเนี่ยเปียกไปมากนะคะ เพราะว่าพอฝนโดนดินแล้วมันก็จะน้ำก็จะทิ้งไปเองโดยอัตโนมัติด้วยการดีไซน์ของแปลงปลูกผักด้วยนะคะ ทุกคน ค่ะ พอเราพักแปลงไว้ได้ ห้าถึงเจ็ด วันแล้วนะคะ วันที่ฝนไม่ตกแล้วนะคะ เราก็สังเกตดูว่าเราตากดินได้แห้งโดยที่ประมาณนี้นะคะ ตัวหน้าดิน ตัวหน้าดินนะคะ สังเกตนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะให้ทุกคนดู อันนี้นะคะ พอแดดออกแค่วันเดียวนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ แดดออกแค่วันเดียวเนี่ย ดินก็จะแห้งแบบนี้เลยเนี่ย เราก็จะสามารถปลูกได้เลยนะคะ ต่อให้ฝนตกทุกวันก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้ามีแดดสักหนึ่งวันเนี่ย หน้าดินแห้งแบบนี้ก็จะสามารถที่จะเกลี่ยดินปลูกได้เลยนั่นเองนะคะ นี่คือการพักดินหน้าฝนในขณะที่เราเนี่ยปลูกกลางแจ้งไม่ได้มีโรงเรือนนะคะ แต่ว่าการดีไซน์ตัวกระบะออกมาเนี่ยทำให้น้ำฝนนะทิ้งตัวลงไปไม่สะสมอยู่ในดินเยอะนั่นเองค่ะ ก็พอเราพักดินตากเชื้อโรคได้ ห้าถึงเจ็ด วันแล้วเราจะปลูกกันนะคะ วิธีการจะปลูกนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกผักทุกครั้งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวเนี่ย วิธีการเดียวกันหมดเลยก็คือเราจะต้อง ปรุงดินเข้าไปใหม่ทุกครั้งก่อนจะปลูกนะคะ ก็คือเติมปุ๋ยหมักลงไปนะคะ อย่างในแปลงนี้นะคะ พอหมูอ้วนเกลี่ยดินจนเรียบร้อยแล้วเนี่ย หมูอ้วนก็จะเติมปุ๋ยหมักลงไปนะคะ ในอัตราส่วนอยู่ที่ตารางเมตรละ สิบถึงยี่สิบ กิโลนะคะ แล้วแต่ พื้นที่ของแต่ละคนว่ามีปุ๋ยหมัก ถ้ามีเยอะก็ใส่ได้เยอะนั่นเองนะคะ พอใส่ปุ๋ยหมักไปแล้วเนี่ย เราก็จะเกลี่ยปุ๋ยหมักนะคะ ให้เป็น โดยทั่วกันทั้งแปลงแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเกลี่ยเนี่ย เราก็จะเอา ตัวปุ๋ยหมักเนี่ยคลุกเข้าไปในหน้าดินนะคะ ระยะ ความลึกนะคะ ไม่ควรเกิน สิบ เซนนะคะ หรือประมาณความยาวแค่ประมาณนี้ก็ได้ ห้าถึงสิบ เซนเท่านี้นะคะ ตัวคาดนี้ เพื่อให้ปุ๋ยหมักกับดินเนี่ยคลุกเคล้าเข้าด้วยกันด้านหน้าเท่านั้น เพราะว่าเวลาที่เราปลูกผักปลูกต้นกล้าไปแล้วนะคะ มันก็จะทำให้ พืชเนี่ยต้นกล้าเนี่ยเขาก็จะมีความลึกอยู่แค่นี้ก็คือได้สารอาหารเลยนั่นเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าคลุกเคล้าทั้งแปลงก็ได้ นี่นะคะ นี่ก็คือวิธีการที่จะพักดินเสร็จแล้วก็มาเติมสารอาหารนะคะ แล้วก็ เกลี่ยหน้าดินคลุกเคล้าปุ๋ยหมักให้เข้ากับหน้าดินบางๆแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถปลูกผักได้เลย นั่นเองนะคะ ฉะนั้นทุกคนนะก็จะไม่ต้องกังวลมากนะคะ ในช่วงหน้าฝนเนี่ย เวลาที่ฝนตกเนี่ยก็ปล่อยให้ตกไปโดยปกตินะคะ แต่พอฝนหยุดแล้วนะคะ เราให้สังเกตหน้าดินเรานะคะ ถ้าหน้าดินเราเริ่มแห้งแล้ว เราก็สามารถที่จะทำการปลูกได้เหมือนเดิม หลังจากที่เราเกลี่ยหน้าดินนะคะ จนเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะปลูกเราก็จะต้องคลุมฟางนะคะ หมูอ้วนแนะนำเลยว่าในช่วงฤดูฝนนี้นะคะ ฟางเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยที่จะทำให้การปลูกผักของเราเนี่ยง่ายและก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าประโยชน์ของฟางนะคะ ในช่วงหน้าฝนนี้เลยข้อแรกเลยก็คือจะช่วยทำให้ใบผักของเราเนี่ยไม่ช้ำไม่เสียหายในช่วงเวลาที่นะคะ ฝนตกลงมาหนักๆเนี่ยเวลาน้ำฝนโดนต้นพืชของเราเนี่ยก็จะ ทำฟางก็จะช่วยทำให้น้ำฝนเนี่ยกระทบพืชเราเบาลงนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ใบผักของเราเนี่ยไม่เสียหายนะคะ หรือว่าเสียหายน้อยมากนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ ฟางก็จะช่วยทำให้น้ำฝนที่ไปกระทบดินเนี่ยทำให้ดินไม่กระเด็นขึ้นมาโดนใบผักนะคะ ถ้าดินไม่กระเด็นโดนใบผักเนี่ยใบผักก็ไม่เสียหายและที่สำคัญเนี่ยใบผักก็จะไม่เปื้อนไม่เปื้อนนั่นเองค่ะ นี่ก็คือประโยชน์ของการคลุมฟางนะคะ แล้วก็สำคัญมากในช่วงหน้าฝนควรจะคลุมฟางนะคะ ส่วนถ้าใครเนี่ยไม่สามารถหาฟางได้นะคะ ก็สามารถใช้พวกเศษใบไม้นะคะ มาคลุมเอาไว้นะคะ เพื่อให้หน้าดินของเราเนี่ยมีการปกป้องนะคะ จากเศษใบไม้แล้วเวลาฝนตกลงมาเนี่ยก็จะทำให้พืชผักของเราไม่เสียหายนั่นเองนะคะ นอกจากปกติของสรรพคุณของฟางจะช่วยเก็บรักษาความชื้นในดินแล้วเนี่ยก็ยังมีการช่วยในเรื่องนี้นะคะ ในช่วงหน้าฝนสำคัญมากเลยทุกคน พอเราคลุมฟางเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะต้องรดน้ำให้ชุ่มนะคะ แบบด้านหลังของหมูอ้วนนะคะ พอเรารดน้ำจนชุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำการจัดนะคะ เรียงหลุมให้เรียบร้อยแล้วค่อยปลูกผักนั่นเองค่ะ นี่ก็คือวิธีการปลูกผักในช่วงหน้าฝนนะคะ ตอนที่ตอนนี้ที่หมูอ้วนกำลังเตรียมแปลงอยู่เนี่ยฝนก็กำลังปล่อยๆนะคะ แล้วก็ปลูกแบบกลางแจ้งระบบเปิดนะคะ ก็คือปลูกได้นะคะ เป็นปกติเลยนั่นเองนะคะ เพียงแต่ต้องเพิ่มการดูแลหน่อยนั่นเองค่ะค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูระยะห่างในการปลูกผักกันนะคะ ในช่วงเวลาปกตินะคะ ก็การปลูกผักสลัดนะคะ จะต้องมีระยะห่างอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แต่ในช่วงหน้าฝนเนี่ยหมูอ้วนก็แนะนำว่าให้ห่างสัก ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เพื่อให้มีช่องว่างนะคะ ให้ผักของเราเนี่ยได้ทิ้งน้ำอย่างง่ายดาย และก็เวลาที่น้ำฝนลงมาเนี่ยก็ไม่ได้มากระทบทั้งสองใบที่ชนกันพอดีนะคะ ให้มีช่องว่างของ พื้นที่นะคะ เพื่อให้ผักของเราเนี่ยไม่ต้องรับแรงกระแทกจากน้ำฝนโดยตรงทุกรอบนั่นเองค่ะ ทุกด้านนั่นเองนะคะ ค่ะ นอกจากที่เราจะเว้นระยะห่าง ยี่สิบห้า เซนติเมตรแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำฝนเนี่ยมากระทบต้นผักของเราในทุกด้านนะคะ ก็ยังทำให้มีพื้นที่ในเวลาที่แสงแดดส่องนะคะ ก็จะได้แสงแดดก็จะส่องได้เต็มที่มากขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยนอกจากฝนตกแล้วก็จะทำให้ไม่มีแสงแดดนะคะ พืชผักของเราเนี่ยก็จะระบบการเจริญเติบโตของเขาก็จะค่อนข้างสับสนนะคะ ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีแสงแดดเนี่ยถ้าได้แสงแดดอย่างเต็มที่เนี่ยแล้วฝนตกฟ้าปิดไปติดต่อกันสองวันเนี่ยก็จะทำให้ผักไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากนะคะ หมูอ้วนก็เลยแนะนำว่าให้ใช้ระยะห่างที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ในช่วงฤดูฝนนั่นเองค่ะ พอเราทำ หลุม เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ค่อยแคะต้นกล้าเนี่ยมาปลูกได้เลยนะคะ วิธีการนี้จะทำให้เราปลูกผักได้ตรงนะคะ ตรงกันเป็นแถวนะคะ แล้วก็ข้อดีของการทำให้ผักตรงกันเป็นแถวก็คือเวลาที่เราจะใส่ปุ๋ยหรือเราจะจัดการโรคและแมลงกับพืชผักเนี่ยเราก็จะทำได้ง่ายนั่นเองนะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็แคะต้นกล้าแบบนี้ได้เลยนะคะ เหมือนเราแคะขนมครกเล่นเลยทุกคน นี่นะคะ อ้วนทำให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น สลัดแก้วนะคะ ต้นกล้านะคะ แล้วเราก็มาปลูกได้เลยวิธีการปลูกนะคะ เราก็จะทำหลุมให้ลึกแค่อยู่ในระดับหลุมของต้นกล้านะคะ นี่ถ้าต้นกล้าเขามีความสูงแค่ประมาณนี้เราก็ขุดหลุมแค่นี้นะคะ แล้วก็แค่วางลงไปนะคะ วางแล้วก็ตั้งลำต้นให้ตรงแค่นี้นะคะ เราไม่ต้องไปกดเขา เยอะนะคะ แค่วางเบาๆลงไปในหลุมที่พอดีนะคะ แล้วก็ เอามือดันตั้งต้นแค่นั้นเอง เท่านี้นะคะ ถ้าเราปลูกแบบนี้แล้วคืนนี้ฝนตกพายุมานะคะ ก็ไม่ได้เป็นอันตรายกับต้นกล้านะคะ เพราะว่า ฟางเนี่ยก็จะช่วยทำให้ต้นกล้าเนี่ยมีผลกระทบน้อยมากเวลาโดนน้ำฝนนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกผักเนี่ยเรารดน้ำคลุมฟางให้ชุ่มนะคะ ในครั้งแรกเลยนะคะ ต้องทำให้ฟางชุ่ม แปลงผักเนี่ยชุ่มไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหมูอ้วนก็จะปลูกให้เสร็จนะคะ ทุกแปลงเลยนะคะ วิธีการปลูกของหมูอ้วนนะคะ หมูอ้วนก็วางแผนเอาไว้ว่า หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยหมูอ้วนก็จะปลูกอย่างน้อยนะคะ สามถึงสี่ แปลงนะคะ ถ้าใครเนี่ยที่อยากจะทำเป็นอาชีพมันง่ายมากเลยทุกคน ก็คือถ้าต้องการให้มีผักออกทุกอาทิตย์นะคะ ก็ปลูกผักทุกอาทิตย์นั่นเองค่ะ พอผ่านไปหนึ่งเดือนน่ะผักก็จะทยอย ตัดได้ทุกๆอาทิตย์ที่เราปลูกผักนั่นเองนะคะ อย่างเช่นถ้าเราต้องการที่จะขายผักทุกวันศุกร์นะคะ ทุกวันศุกร์ก็ให้ปลูกผักนะคะ พอชนรอบหนึ่งเดือนเนี่ยทุกวันศุกร์ก็จะเริ่มตัดผักได้นั่นเองค่ะ ค่ะ นี่ก็คือวิธีการปลูกผักง่ายๆสไตล์ของหมูอ้วนนะคะ ถึงแม้นะคะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ก็ยังสามารถปลูกได้เหมือนเดิมนะคะ จริงๆแล้วผักสลัดเนี่ยหมูอ้วนก็อยากจะแนะนำทุกคนเลยว่าสามารถปลูกได้เลยทุกฤดูนะคะ เพราะเป็นผักที่ปลูกง่ายนะคะ โตได้กับทุกพื้นสภาพอากาศนะคะ เพียงแต่ว่า ผักเนี่ยชอบแดดสูงนะคะ ถ้าหน้าหนาวเนี่ยแดดสูงอากาศเย็นสบายนะคะ ผักก็จะโตหน่อย ถ้าหน้าร้อนแดดมากนะคะ แต่ว่ามีอุณหภูมิสูงเกินไปเนี่ย ผักก็จะค่อนข้างที่จะผอมแล้วก็โตยากนะคะ แต่ถ้าเราหาอะไรพรางแสงก็ช่วยปลูกได้นั่นเองนะคะ ส่วนหน้าฝนหน้านี้เลยนะคะ เป็นฤดูที่น้ำเยอะแสงน้อยนะคะ ผักก็โตเหมือนกันแต่ว่าก็จะผอมนะคะ ฉะนั้นพวกเราก็ต้องคอยดูแลป้องกันเรื่องโรคและแมลงนั่นเองในช่วงฤดูฝนแบบนี้ที่มีน้ำเยอะแต่มีแสงน้อย ผักโตนะคะ แต่ว่าน้ำหนักน้อยนั่นเอง แล้วก็จะมีโรคมากด้วยนะคะ แค่คอยดูป้องกันนะคะ ควบคุมโรคและแมลงอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ก็จะปลอดภัยไร้โรคและแมลงในช่วงฤดูฝนนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมูอ้วนก็มาเฉลยเทคนิคดีๆนะคะ ในช่วงฤดูฝนที่ควรจะปลูกผักพักดินยังไงปรุงดินยังไงให้กับทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยก็สามารถทักมาหาหมูอ้วนได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างด้านนี้เลยนะคะ หมูอ้วนยินดีให้คำปรึกษาในเรื่องของการปลูกผัก ส่วนใครที่ต้องการสินค้าของหมูอ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ปลูกผักนะคะ แปลงผักที่ปลูกง่ายไม่ปวดหลังแบบนี้นะคะ แปลงผักของหมูอ้วนเนี่ยออกแบบดีไซน์มาให้ง่ายต่อการปลูกผักและที่สำคัญเนี่ยเวลาที่เราพักดินตากดินเนี่ยก็ยังทำให้ง่ายมากนะคะ ไม่ว่าจะฤดูไหนก็ปลูกผักง่ายแม้ไม่มีหลังคานั่นเองค่ะ เป็นกระบะปลูกผักที่ง่ายต่อการปลูกผักจริงๆนะคะ ก็สามารถทักมาหาหมูอ้วนได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจในเรื่องของปุ๋ยของดินของน้ำหมักบำรุงต่างๆเนี่ยหมูอ้วนก็มีสินค้าไว้บริการในทุกแพลตฟอร์มของโลกโซเชียลเลย ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok MyShop นะคะ และแฟนเพจ Facebook เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้หมูอ้วนก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วหวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีกำลังใจปลูกผักในช่วงฤดูฝนนี้นะคะ อย่ากังวลในเรื่องโรคและแมลงนะคะ ถ้าทำตามหมูอ้วนเนี่ยโรคและแมลงก็ไม่สู้เราแน่นอนสำหรับวันนี้หมูอ้วนขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ